สวัสดีค่ะหนูชื่อ
สวัสดี
Yindee ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโพนี่จิ๋วค่ะ แนะนำกันเลย พร้อมกันนะคะ นี่ค่ะแคเตน
เจ้าหญิงเคเดน
ตัวหญิงแคเตนนี่ดูคิจิมา เป็นโพนี่ หัวใจค่ะ และ อันนี้เซเซียค่ะคิจิมา
เจ้าหญิง
นี่ มีมงกุฎด้วยค่ะ
คิตตี้มาร์คเป็นพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ปอค่ะ ใช่ค่ะ ตัวต่อไป เป็น Paradise Sparkle ค่ะ นี่ค่ะ นี่มีปีกแล้วค่ะ เลดี้ เลดี้ตัวไหลมาก
ไหน มีคิตตี้มาร์คไหมคะ
ไม่เห็นขาวเลย
มีคิตตี้มาร์คไหมคะ
นี่ค่ะ
ลาริตี้นี่เป็นตัวเป็นผ้า
ใส่ผ้า ตัวต่อไปเป็น Paradise ค่ะ
เจ้าหญิงทไวไลท์
นี่มีปีกด้วยค่ะ เขาก็มี ตัวต่อไปเป็น ดอกไม้ค่ะ นี่
แนนซี่
เฮลซี่ อะไรมาคุยกับ เดซี่ค่ะ แอปเปิลแจ็คนะคะ นี่ มีนี้ด้วยจะออกไม่ได้ค่ะ แอปเปิลแจ็คมีมงกุฎสีแดงค่ะ พิกกี้พาย หัวใจ ลิงหัวใจได้ค่ะ แล้วก็มี Paradise Sparkle ค่ะ อยู่มากเลยค่ะ พัตเตอร์ชอย
พัตเตอร์ชาย
พิกกี้พายตัวตามค่ะ
พี่ชื่อพายตัวดำ ตัวนี้ก็คืออะไรสเนล
เนลค่ะ ขิว
สเนล
อันนี้
ดีเจพรสาม
ที่เจอฟอร์มสาม
ไหนหน้าตรงไหนคะ
เสียแว่นตา แล้วก็พิกกี้พายค่ะ ลูกโป่งปาร์ตี้ค่ะ
โอ้ปาร์ตี้
พิกกี้พาย
มี ลูกโป่งน่ารักด้วย
พัตเตอร์ชาย นี่
ไหนหันอีกข้างนึงหน่อยค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ตัวนี้ยังไม่ทราบชื่อนะคะ ใครทราบชื่อบอกด้วยค่ะ
นี่ ต่อไปแอปเปิลบูมค่ะ ตัวแรกนี่เจียว แอปเปิลบูมไหน แอปเปิลบูมอะ ฮะ นี่แอปเปิลบูมค่ะ กูสลูไปเพื่อกับสวิตตี้เบลกับแอปเปิลบูมแต่วันนี้ไม่มีสวิตตี้เบล
ยังไม่มีสวิตเตอร์เบล
แค่แต่งตัวเล็กไม่มีเลยค่ะ ตัวต่อไปอันนี้ค่ะ ใส่เสื้อด้วยนะ
ควีน คิสลีส
ชี ซิสลี อันนี้แรบแจ็คค่ะ
ช้าๆหน่อยก็ได้ค่ะ
อันนี้ พิชคัพเค้กใช่ไหมอ่ะ
คุณคัพเค้ก
คุมคัพเค้กค่ะ คัพเค้ก
คุณนายคัพเค้กตรงไหน
คุณนายคัพเค้ก
กลางๆเหรอลูก
อันนี้เป็น แอปเปิลแจ็คค่ะตัวจิ๋วตัวโปรดมากเลยค่ะ ตัวต่อไปแอปเปิลบูมค่ะ ผม ปัน แอปเปิลบูมมีโบสีชมพู แล้วก็ เนี่ย
ยายสมิธแกนนี่สมิธ
ลายสมิแกตี้สมิ
ไหน
เนี่ย
มีคัพเค้กอีกคน
คัพเค้ก
ไหนคะ
ผีเสื้อผีกี้พายค่ะสีส้ม อันนี้อะไรนะและไม่เปาะซื่อเลยค่ะเสื้ออะไร หมวกด้วยเสื้ออะไร
ใครทราบบอกน้องยินดีด้วยนะคะ
แอปเปิลแจ็ค รู้ค่ะมีขา
ตัวนี้สวยนะมีจุดๆด้วยเห็นไหม มีลายด้วย
เลเจจี้ สวยไหมคะเหมือนแอปเปิลแจ็คเลย และแอปเปิลแจ็ค แล้วก็พัตชาค่ะ ตัวเล็กอยู่ ฮอนี่เลตี้เลตี้ค่ะ อันนี้ชื่อว่า ไม่ชื่อคัพเค้ก
คุณคัพเค้ก
คุ้มคัพเค้ก และโปรเจกต์ นี่ค่ะ
สวย
ลูน่าลูน่าลูน่า
ไหนดูชัดๆหน่อยสวยๆเจ้าหญิงลูน่า
เซเลเซียค่ะ
เจ้าหญิงเซเลสเทียจิ๋ว
พัตชาย นี่ น่ารักนะพัตชายยินดีชอบสไปค่ะจีโบด้วย
ยินดีชอบฟัตชานี่สไปซ์เป็นผู้ช่วยของใครคะ
ของ
ทไวไลท์หรือเปล่า
อะไร พิกกี้พายจุ๊บจุ๊บจุ๊บกับกระต่อชอบปาร์ตี้ ฮูพาราบา
Nurse Red Heart Nurse Red Heart
เนื้อ เนื้อนี่ฮะหมู
พยาบาลนะคะ คุณพยาบาล
ช่วยน้องๆให้มีโฮนี่ ให้พ่อขายของรวยๆได้มีโฮนี่เยอะๆนะคะ พระชาย พระชายค่ะ และบอแจ็ค พอลไลฟ์สปาโก้ และบอแจ็ค
ช้าๆหน่อยค่ะ
สติ๊ปค่ะ
สนิปสนิป
คนิป อันนี้
บิ๊กแมดอินทอร์
เป็นมิอีโซของไอเบอร์แจ็คค่ะพี่เอเบอร์แจ็ค แอปเปิลแจ็ค อันนี้เสื้ออะไรนะ เขาบอกด้วยนะคะเสื้ออะไรไม่มีเสื้อ
ทำงานอยู่ร้านสปาค่ะ
ทำไมหนูชอบสบาย
นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะด้วย
ตบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามน้องยินดีด้วยนะคะ
บ๊ายบาย